สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับ กระแสวันนี้นะฮะเป็นเรื่องราวที่เราเอ่อนำเสนอเพื่อเป็นอุทาหรณ์นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องราวเป็นความรุนแรงในครอบครัว ผู้หญิงคนหนึ่งครับไปรู้จักผู้ชายคนหนึ่งมาแล้วก็คบหากันในฐานะแฟนอยู่กินกันนะครับคุณผู้ชมครับสุดท้ายแล้วชายคนนี้ เริ่มทำร้ายร่างกายเธอนะฮะ บังคับให้เธอทำในสิ่งที่เธอไม่อยากทำหลายๆอย่าง สุดท้ายกักขังตัวเธอเอาไว้ถ้าเธอไม่ทำจะถูกลงโทษโดยการทุบตีกระทืบซ้อม เรียกว่าเคยถูกขังอยู่สี่วันนะฮะล่าสุดเนี่ย โดนตบโดนกระทืบไปประมาณสักร้อยกว่าครั้งคุณผู้ชมครับ จนบอบช้ำทั้งร่างกายทั้งเนื้อตัว วันนี้นะฮะเธอจะมาพูดคุยนะครับเพื่อเป็นอุทาหรณ์แล้วก็ต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมนะครับว่าวันนี้เนี่ยนะฮะหมายจับนี่ยังไม่ออกชายคนนี้เลยและชายคนนี้ก็ยังหนีอยู่ที่สำคัญชายคนนี้ยังคงมาคุกคามเธออยู่ด้วย วันนี้ครับพูดคุยกับผู้เสียหายคุณ เอ และยังมีน้องสาวของเธอนะฮะคือคุณ บี นะครับแล้วก็ยังมีดรมนชัยจงไกรรัตนกุลครับหรือว่าทนายแก้วรองประธานคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมสภาทนายความครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 ก่อนอื่นขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับน้องเอ เอ่อเป็นนามสมมุตินะฮะ น้องเอครับขออนุญาตนะครับวันนี้เรื่องราวที่เราจะพูดคุยกันเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นเรื่องราวของความรุนแรงในครอบครัว
ค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องที่พี่สัมภาษณ์ไปแล้วเนี่ยอาจจะกระทบกระทั่งความรู้สึกเดิมๆอาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
น้องยินดีใช่ไหมครับ
ยินดีค่ะ เพื่อให้
สิ่งที่อะไรนะฮะ
เพื่อให้เป็นอุทาหรณ์แก่สังคมแล้วก็เพื่อความเป็นธรรมแก่ตัวหนูเองค่ะ
โอเคเพื่อเป็นอุทาหรณ์แล้วก็เพื่อความเป็นธรรมกับตัวเองนะครับ น้องเอรู้จักกับชายคนนี้ได้ยังไงฮะ
รู้จักกันมาสองปีอะค่ะ
สองปีนะครับตอนที่รู้จักไม่รู้จักได้ยังไงลูก
รู้จักที่ทำงานค่ะ
ครับคือทำงานอยู่ด้วยกัน
ไม่ค่ะไม่หนูทำงานแล้วเขาก็ไปเจอหนูค่ะ
อ๋อเราทำงานอยู่แล้วเขาไปเจอเขาก็มาจีบเรา
ค่ะ
ก็คบหากันขอโทษอยู่กินกันหรือจดทะเบียนหรือว่าแต่งงานกันอะไรยังไงฮะ
คบหา ไม่ได้จดทะเบียนค่ะ อยู่กินกันเลย
อยู่กินกันเลยปกติแล้วเขาเป็นคนที่มีนิสัยใจคอยังไงครับ
ค่ะ เขามีคนที่แบบโมโหร้ายค่ะขี้หึงขี้หวง
ครั้งแรกเลยที่เขาทำร้ายร่างกายเราขออนุญาตนะฮะถ้าย้อนกลับไปจำได้ไหมครับ
ค่ะ ตั้งแต่อาทิตย์แรกที่อยู่ด้วยกันเลยค่ะ
ฮะ
ตั้งแต่อาทิตย์แรกที่เราได้อยู่ด้วยกัน
อาทิตย์แรกที่เราคือคบกันอาทิตย์แรกเนี่ยลงมือเลย
ใช่ค่ะด้วยด้วยอารมณ์ที่หึงหวงของเขาค่ะแรกๆค่ะ
เขา พอจะจำเหตุการณ์นั้นได้ไหมครับ
จำได้เรื่องมันจะเกี่ยวกับเรื่องที่ว่า เขาไม่อยากให้ติดต่อกับทางสามีเก่า
อืม
เรื่องลูกอะค่ะ
ครับ
เขาก็จะหึงหวงพวกนี้มากกว่าแล้วเขาก็จะใช้รหัส Facebook หนูเอายึดไปแล้วเขาก็จะยึดไปเล่นเองเขากลัวหนูกลับไปติดต่อทางนู้น
คือ
ประมาณนี้
คือเมื่อไหร่ที่เราติดต่อลูกเรา ใช่ไหมฮะกับครอบครัวเราเนี่ยเขาก็จะเห็นเพราะเขามีรหัส
ค่ะ
Facebook แล้วเขาจะเอารหัสเนี่ยเข้าไปเล่นในนั้นด้วย
ค่ะเขายึดรหัสหนูไปเลยค่ะ
อ่าก็จะกลับมาทำร้ายร่างกายเรา
จะเวลาทะเลาะมีปากมีเสียงกันจากเบาๆก็จะหนักขึ้นแล้วก็เขาก็จะเริ่มรุนแรงขึ้นเริ่มจะทำร้ายร่างกาย
อืมเป็นอย่างนี้มาตลอดตั้งแต่อาทิตย์แรกที่คบกันเลย
ค่ะ ตั้งแต่อาทิตย์แรกเลยค่ะ
เขาทำแบบนี้มาเรื่อยขอโทษนะฮะทำไมเราถึงไม่เลิกกับเขาเลยตั้งแต่แรก
หนูก็ไม่รู้ว่าเพราะสาเหตุอะไรค่ะแต่หนูก็แบบ
รักเขา
ก็มีส่วนค่ะ
มีส่วนเขาที่ทำให้ตอนนั้นเราไม่สามารถที่จะแยกย้ายกับเขาได้
ใช่ค่ะ
อืม หลังจากนั้นผ่านไปเนี่ยนะฮะ เกือบเกือบสองปีเขาก็ทำกับเรามาเรื่อยๆพอจะจำได้ไหมตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งวันนี้เนี่ยที่เราต้องลุกออกมาจากชีวิตของเขาแล้วไปร้องให้คุณปวีนาเนี่ยปวีนานะฮะไม่ใช่ปรีนานะ
ค่ะ
มูลนิธิปวีนาเนี่ยช่วยเหลือ นะครับ กี่ครั้งที่ถูกกระทำ
ตั้งแต่อยู่กันมาเท่าที่จำความได้ก็เขาทำร้ายหนูมาก็ไม่ต่ำกว่าห้าสิบหกสิบครั้งนะคะ แล้วก็จากเบาๆก็หนักขึ้นหนักขึ้นก็จะมีคิ้วแตกบ้างเขาบอกว่าถ้าเย็บก็ประมาณสองเข็ม แล้วก็จะมีปากแตกตาช้ำตาเขียวเขียวไปทั่วร่างกายบ้าง แต่ส่วนมากญาติหนูจะไม่ค่อยได้เห็นเพราะว่าหนูจะเป็นคนที่ปิดความลับไว้ เพราะหนูยังอยู่กับเขาเพราะหนูยังเลือกเขาอยู่ประมาณนี้ แต่จะมีรู้แค่บางครั้ง
ครับ
รู้ครั้งหนึ่งก็คือครั้งที่ตาหนูเขียวช้ำแต่หนูก็พยายามปกปิดเขาว่า
อันนั้นใครรู้ฮะ
ญาติหนูค่ะ
ญาตินะเป็นขอโทษเป็นคุณ
คุณน้าค่ะ
คุณน้าอ่า
หนูก็เลยบอกแค่ว่าหนูหนูเดินชนอะไรแล้วมันก็หล่นใส่หนูแล้วมันก็เลยตาเขียว แล้วก็อีกครั้งหนึ่งที่หนูไปหาคุณน้าให้เขาช่วยเหลือก็คือขาข้างซ้ายหนู โดนเขาซ้อมจนเดินไม่ได้เกือบเดือนนะคะ
อืม ครับ
ใช่ที่เขารู้ก็มีแค่นี้แต่ที่แบบที่หนูไม่ได้บอกก็คือประมาณที่หนูบอกประมาณห้าสิบหกสิบครั้งอะค่ะ ที่อยู่กันมาตีแต่ครั้งนี้จะหนักสุด
อืม ครับ ครั้งนี้จะหนักที่สุดถูกไหมฮะ
หนักที่สุดเกือบถึงชีวิตเลยค่ะ
ที่หนักที่สุดที่คุณพูดถึงนี่คุณโดนอะไรยังไงครับ
ค่ะตั้งแต่คืนตีหนึ่งวันที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดที่ผ่านมานะฮะ
เรา ใช่ค่ะเดือนนี้ค่ะ
สิบเอ็ดมกรานะ
ค่ะ
อ่ายังไงฮะ
เราก็เขาก็ได้มีปากมีเสียงกันค่ะเราก็ได้ทะเลาะกัน พอหนูจะเสียงดังขึ้นเขาก็บอกว่า ขอโทษนะคะมึงห้ามเสียงดังให้คนได้ยินไม่งั้นมึงตาย
มึงห้ามเสียงดัง
ค่ะ
ถ้ามึงเสียงดังคนอื่นได้ยินมึงตาย
ค่ะ
พูดแบบนี้
ใช่ค่ะแล้วเขาก็เดินเข้ามาหาหนูแล้วเขาก็ไปปิดประตูหลังห้อง
อ่า
แล้วก็ปิดประตูในห้องอยู่แล้วล่ะ
อืม
ปิดไว้เพื่อไม่ให้ใครได้ยินเสียง
ครับ
พอทะเลาะกันไปเรื่อยๆหนูก็เริ่มอ่อนลงแล้วหนูก็เข้าไปในห้องน้ำ
อืม
ค่ะ หนูเข้าไปเพื่อที่จะกินยาสระผมกินอะไรลงไปอะค่ะ
คือ
กินยาฆ่าตัวตายเหรอครับ
หนูคิดว่าเขาจะเข้าหนูก็แค่คิดว่าจะทำประชดเขาเฉยๆตอนแรกนะคะ แต่เขาก็ไม่เหลียวแลอะไรเลย แต่เขากลับโมโหแล้วเขาเอาเข็มขัดหนู เข้าไปในห้องน้ำแล้วเขาก็เอามารัดคอหนูแต่เข็มขัดหนูมันขาด เขาก็เลยเอาเข็มขัดเขาอะ เข้ามารัดคอหนูแทน อยู่ในห้องน้ำก็ประมาณสี่ครั้งได้ เขารัดคอ
คือรัดคออยู่กันประมาณสี่ครั้ง
ค่ะเขารัดคอครั้งแรกหนูรู้สึกว่าหนูกำลังจะหลับไปแล้วหนูอยากจะนอนมากหนูรู้สึกสบายเหมือนหนูจะหลับแล้ว
อืม
แล้วเขาก็เลยปล่อยหนู หนูได้ถามว่าปล่อยหนูทำไมทำไมไม่ให้หนูตายไปเลย เขาบอกว่าเห็นหนูแนบนิ่ง เห็นหนูไม่กระดิกตัว
ก็เลยปล่อย
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นรัดอีกไหม
รัดอีกค่ะเขาพูดมาทีไรเขาโมโหทีไรเขาก็รัด
อือฮึ
เขาก็ทำแล้วก็จับหัวหนูโขกห้องน้ำ แล้วก็ลากหนูออกมาข้างนอกหน้าห้องน้ำแล้วก็พูดขึ้นมาอีกแล้วก็มารัดคอหนูอีก แล้วก็เข้ามาภายในห้อง พูดทีไรเขาก็ต่อยเข้าที่หัวหนูที่ใบหูที่ลำตัวที่หน้าแล้วเขาก็รัดคอหนูอยู่อย่างนั้น จับหนูคว่ำลง แล้วก็ เอาเข็มขัดดึงรัดคอหนู
อันนี้คือวันที่สิบเอ็ดมกรา ถูกไหมฮะ
ค่ะวันที่สิบเอ็ด
วันนั้นเนี่ยโดนกระทำอยู่อย่างเงี้ยทั้งวัน
ทั้งวันหนูไม่รู้ว่าเวลาเท่าไหร่เลยเกือบจะเที่ยงหรือบ่ายเขาถึงหยุดแล้วเขาก็ จับหนูไปอาบน้ำ
อืม
ถอดเสื้อผ้าให้ทาแป้งให้แล้วเขาบอกว่าไปนอน หนูก็ได้พักผ่อนอยู่ช่วงนั้นหนูไม่รู้ว่ากี่ชั่วโมง แต่พอเขาก็นั่งเฝ้าหนูอยู่หน้าห้องไม่ไปไหนไม่หลับไม่นอน หนูฉี่ราดทั้งกางเกงเลยตอนที่หนูแบบยังไม่ได้ไปอาบน้ำอ่ะฉี่ราดทั้งคืนนะคะ
คือขอโทษนะเราได้มีการขอร้องขอความช่วยเหลือจากใครบ้างไหมตอนนั้นหรือมันร้องไม่ได้
หนูไม่ได้ร้องจากใครหนูไม่สามารถที่จะไปร้องให้ใครช่วยได้ เพราะเขาจะใช้ผ้าอุดปากหนูไว้แล้วก็เอาเท้าเหยียบปากหนูไว้แล้วก็เอามือจิกที่ปากหนูไว้อะ
อืม
เอ่อต้องขอโทษด้วยนะฮะสำหรับคำตอบที่น้องตอบออกมามันอาจจะกระเทือนจิตใจความรู้สึกของน้องเหมือนกับเป็นการเล่าซ้ำกับเหตุการณ์ที่น้องถูกกระทำมาพี่ขอโทษจริงๆนะครับ
ยินดีค่ะ
แต่ว่าน้องยังโอเคที่จะพูดใช่ไหมหรือว่าไม่โอเคพี่ก็จะไม่ถามอะไรอีกแล้ว
โอเค โอเคค่ะหนูก็ต้อง
ยังโอเคใช่ไหมฮะ
ค่ะ
น้องยินดีที่ยังจะพูดต่อใช่ไหม
ยินดีค่ะ
ได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับถ้าเกิดเขาทางฝั่งเจ้าตัวเขาอยากจะเป็นวิทยาทาน
ครับเพราะผมกลัวจะไปกระทบกระเทือนความรู้สึกของเธออีกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
โอเคนั่นคือวันที่สิบเอ็ด
ค่ะ
วันที่สิบสองแล้วฮะ เขาปล่อยเราไหม
วันที่สิบวันที่สิบสอง พอนอนตื่นขึ้นมาอีก หนูก็เขาก็ถามอีกแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆเขาเป็นคนที่พูดไม่จบนะคะ
คือเขาโกรธเราเรื่องอะไรฮะที่เขาทำแบบนี้วันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่เนี่ย
เขาจะโกรธเรื่องเบอร์โทรเรื่อง เรื่องเบอร์โทรที่หนูเก็บไว้อย่างเงี้ยค่ะแต่หนูไม่ได้ไปโทรหาใครเพราะหนูไม่เคยให้เบอร์โทรใครเลยหนูรู้ว่ามันต้องมีปัญหา
อืม ครับ
ค่ะ
คือเขาหึงหวง
จะหึงหวงมากกว่าค่ะ เพราะเขาเป็นมาตั้งแต่แรกที่อยู่ด้วยกันแล้ว
ครับ อืม ทีนี้อ่ะวันที่สิบเอ็ดคือคืนนั้นก็คือหนูก็ต้องนอนอยู่บนเตียงแบบนั้นตลอดถูกไหมฮะ
หนูนอนค่ะหนูอ้วกตลอดเลยสามวันหนูอ้วกทั้งสามวันหนูไม่สามารถลุกขึ้นได้หนูคลานเข้าห้องน้ำ
ข้าวได้กินไหม
อืม
กินข้าวเข้าไปก็อ้วกค่ะ หนูบอกว่าหนูหิวข้าวหนูขอกินข้าวมื้อสุดท้ายหน่อย
ฮะ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวมึงค่อยกิน มึงไม่ต้องกินหรอกมึงจะตายอยู่แล้วก็อย่างเงี้ย
อืม
แต่เขาก็หาให้กินอยู่แต่หนูกินอะไรเข้าไปหนูก็อ้วก
ครับ
ค่ะ
อืม
ตอนนั้นร่างกายนี่คือฟกช้ำหมดทั้งตัวเลยถูกไหมครับ
ตอนนั้นเขาบอกหนูว่า จำไว้นะ ที่วันที่สิบเอ็ดนะคะที่เขาทำหนูถึงเช้าถึงเที่ยงเขาบอกว่าจำไว้นะเขาทำหนูไปทั้งหมด
ครับ
สี่สิบเจ็ดครั้ง
ฮะ
เขาบอกหนูเหรอครับ
เขาบอกอย่างนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ สี่สิบเจ็ดครั้งหนูไม่สามารถไปนับได้หรอกเพราะว่าเขาบอกว่าเขานับเอง แต่ละครั้งที่เขาทำ
ครับ
เขาขอโทษนะไอ้คำว่าทำหมายถึงตบ
ตบต่อย
ตบ
ต่อย
หรือว่ายังไงครับ
ต่อยกระทืบเตะรัดคอ
ยัง ยังตบทีนึงเนี่ยหนึ่งครั้งต่อยทีหนึ่งหนึ่งครั้งกระทืบทีหนึ่งหนึ่งครั้งรัดคอทีหนึ่งหนึ่งครั้ง
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รวมทั้งหมดวันนั้นวันที่สิบสองเนี่ยก็สิบสิบเอ็ดนะฮะทั้งหมดเนี่ย
สิบเอ็ด สี่สิบเจ็ดครั้ง
สี่สิบเจ็ดครั้ง
สี่สิบ ใช่ค่ะสี่สิบเจ็ดครั้งค่ะ
ทำแล้วบอกเลยกูทำมึงไปเท่านี้
ใช่ค่ะ
วันที่สิบสองคุณโดนไหม
โดนค่ะโดนจนถึงวันที่สิบสามนะคะเท่าที่หนูจำความได้โดนค่ะ
สิบสองก็โดนอีกเหรอครับ
เขานึกถึงพูดถึงเรื่องเก่าทีไร เขาก็
ของขึ้น
ขึ้น
ของขึ้นอีกเขาอารมณ์ฉุนเฉียวขี้โมโหหงุดหงิดง่าย
ครับ ครับ
อืม
เขาจะเป็นคนแบบนี้
ตัวเขาเองมีสภาวะทางจิตที่ไม่ปกติไหมฮะคือต้องกินยาทานยาหรือมีเรื่องของสารเสพติดดื่มเหล้าอะไรไหม
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะเหล้าเขาไม่ดื่มยาเขาก็ไม่ยุ่งแต่เขาดูดบุหรี่เวลาเขาเครียดเขาจะดูดบุหรี่หนักเฉยๆประมาณนี้
เขาเคยมีแฟนมาก่อนหน้านี้ไหม
เคยมีครอบครัวค่ะ
แล้วเขาทำอย่างนี้ไหม
หนูไม่รู้เขาบอกว่า ขอโทษนะคะ
ครับ
กูอยู่กับใครมากูไม่เคยทำใครมีอยู่กับมึงนี่แหละที่กูทำแบบนี้ เพราะกูรักมึงมากไง
อืม
เพราะกูรักมึงมากไงกูเลยต้องทำมึงขนาดนี้ เขาเคยบังคับให้เราได้ไปทำอะไรในสิ่งที่เราแบบรู้สึกมันแย่มากๆไหม
เออ
ช่วงช่วงที่ไม่มีตังค์เขาก็เคย เขาก็เคยขอว่าแม่ต้องไปทำงานเหมือนเดิมแล้วแหละ เราพูดได้ตรงๆเลยว่าบางทีมันไม่มีตังค์ถึงร้อยเดียวก็ไม่มี
ครับ
ต้องกินต้มมาม่า หนูก็ บอกว่าหนูไม่อยากไป
ครับ
เพราะว่าถ้าหนูไปแล้วหนูรู้ว่าชะตากรรมหนูจะเป็นยังไง
ครับ
กลับมาแล้วหนูต้องโดนถามว่าอะไรยังไงท่าไหน หนูต้องโดนอยู่แล้วหนูหนูรู้อย่างเงี้ยหนูบอกว่าหนูไม่อยากไปแต่ก็ต้องไปพ่อจะไม่ถามอะไรพ่อสัญญาสาบาน ว่าจะไม่ยุ่งเรื่องพวกนี้
ที่ ขอโทษเถอะครับที่บอกว่าให้ไปนี่คือให้ไป
ให้ไปทำงานอะไรนะ
ให้ไป ให้ไปขายบริการใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สามีคุณโน้มน้าวบังคับคุณชักจูงให้คุณไปขายบริการ แม่เกินไปจริงๆอ่ะตกลงถ้าเล่าต่อครับ
อ่ะโอเคครับ อ่ะไม่เป็นไรครับตรงนั้นเราไม่ต้องไปพูดถึงกันแล้วกันนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะฮะ
ค่ะ
เอาเป็นว่า ข้างห้องในวันที่ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยเขาเขาสงสัยไหมว่ามันมีเสียงอะไรดังเขาได้ยินไหม
ไม่มีใครได้ยินหนูตอนที่หนูดิ้นเท้าหนูจะไปถีบข้าวของเขาก็ผลักข้าวของออกเพราะเขากลัวคนได้ยินอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ เอ่อสุดท้ายแล้วคือ เราถูกทำร้ายร่างกายทั้งหมดถึงวันที่สิบสามหรือ
สี่
นับได้เป็นร้อยเลยค่ะ
สิบสี่ ฮะ
นับได้ประมาณร้อยครั้งเลยค่ะ
ร้อยกว่าครั้ง
อาจจะเกินก็ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
จนถึงวันที่เท่าไหร่นะฮะ
ตีหนึ่งวันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่สิบสามอะค่ะ
ถึงวันที่สิบสามนะครับอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา ว่าตัวน้องเอหลบหนีมาได้ยังไงนะครับแล้วก็เข้าไปขอความช่วยเหลือจากทางมูลนิธิปวีนานะครับหลังจากนั้นคุณปวีนาเองเนี่ยส่งตัวนะครับให้ไปอยู่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งแล้วก็ไปแจ้งตำรวจเรียบร้อยเชื่อไหมครับตำรวจเองเนี่ยนะฮะรับทราบเรื่องทั้งหมดแล้วแต่ชายคนนี้กลับจะมาชาร์จตัวน้องเออีกทีหนึ่งที่โรงพยาบาลที่มีการกักตัวน้องอยู่ด้วยนะฮะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ กลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับวันนี้เป็นประเด็นค่อนข้างจะละเอียดอ่อนนะฮะแล้วก็ทางรายการยืนยันนะครับว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะมาตอกย้ำความรู้สึกของทางผู้ถูกกระทำหรือว่าเป็นการข่มขืนความรู้สึกซ้ำนะครับตัวเธอเองเนี่ยยืนยันกับทางรายการว่าต้องการพูดข้อเท็จจริงในบางเรื่องนะครับเพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์กับสังคมเป็นอุทาหรณ์กับสังคมว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตของเธอจริงๆแล้วก็ต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมนะครับเพราะว่าชายคนนี้ยังไม่ถูกจับนะครับขออนุญาตนะฮะเมื่อกี้น้องบอกว่าน้องถูก ขังเอาไว้ทั้งหมดเนี่ยสามวัน
ค่ะ
หนีออกมาได้ยังไงลูก
หนูให้เขาเมื่อวันที่สิบสี่หนูตั้งใจว่าหนูจะหนีแล้วแหละ แต่หนูไม่สามารถ ลุกขึ้นได้เต็มที่หนูยังร่างกายหนูยังไม่พร้อม หนูหลอกให้เขาไปซื้อกับข้าวมาให้กินค่ะวันที่สิบสี่ส้มตำปลาดุก
ครับ ครับ
แล้วเขาก็ออกไปซื้อแต่หนูไม่สามารถหนีได้แต่พอมาวันที่สิบห้า หนูวางแผนอีกทีนึงว่ายังไงหนูก็ต้องหนีเพราะเขาจะพูดแต่ซ้ำๆเดิมๆยังไงหนูก็ต้องโดนอีก
สิบสี่เขาเลิกซ้อมแล้วใช่ไหม
สิบสี่เลิกค่ะแต่ก็มีเอาแขนมาผลักหนูอยู่สามครั้ง
กระแทกกระแทกอย่างนี้อ่าอ่า
ใช่ใช่ค่ะเอาใช้ศอก เพราะว่าวันที่สิบห้าหนูรู้สึกว่าเขาก็คงเหมือนเดิมอ่ะเขาบอกจะไม่พูดไม่อะไรเขาก็พูดเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วหนูก็ได้โอกาสว่าหนูอยากกินส้มตำนะหนูอยากกินปลาเผาปลาย่าง เขาก็ยังหงุดหงิดอยู่เหมือนกับเขานอนไม่เต็มที่แต่เขาก็ยังจะลุกขึ้นไปซื้อให้เดี๋ยวไปซื้อให้หรอกเขาก็พูดอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ออกไปแต่งตัวออกไปหนูก็ได้โอกาสส่องดูที่หน้าต่าง เพราะว่ามันอยู่ข้างล่างอะค่ะมันอยู่ไม่ไกลกัน
อืม
หนูส่องดูที่หน้าต่างแล้วหนูก็รีบคว้ากระเป๋าพอหนูคว้ากระเป๋าได้หนูก็ยื่นมือออกมาเปิดกลอนประตูข้างนอก
อืม
แล้วหนูก็พยุงตัวเองเดินออกมาค่อยๆออกมาให้เร็วที่สุด รองเท้าหนูก็ไม่ได้ใส่ค่ะ แล้วหนูก็เดินออกไป ประมาณร้อยเมตรได้ไปอีกฝั่งนึงนะคะไม่ใช่ฝั่งที่เขาไปซื้อของ หนูก็บอกให้คนช่วยหนูด้วย
อืม
เรียกตำรวจให้หนูหน่อย
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าเป็นอะไรเขาก็ถามหนู หนูก็เลยบอกว่าหนูโดนซ้อมมาโดนตีมาตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดแล้วหนูเพิ่งออกมาได้วันนี้
อืม ครับ
เขาก็เลยบอกว่าไปหาตำรวจเลยเขาก็ให้มอไซค์ไปส่งหนู
ครับ
มอไซค์วินไปส่งหนูหาตำรวจค่ะ
อ่าหลัง
แล้วหนูก็ไปที่โรงพักหลังจากนั้นตำรวจก็บันทึกเรื่องไว้รับเรื่องไว้แล้วแล้วหนูก็ได้นั่งรถแท็กซี่ต่อไปที่โรงพยาบาล
ครับ
โดยที่หนูไม่มีตังค์สักบาทแม้แต่จ่ายค่ามอเตอร์ไซค์วินแล้วก็ค่าแท็กซี่เลย
แต่เขาก็ให้ใช่ไหมเขาก็ช่วยเราเนาะ
เขาไม่เอาค่ะเขาบอกช่วย
เออน่ารักมากอ่ะครับ
ค่ะ แล้วเขาก็ช่วยติดต่อโทรหาคุณแม่ให้ด้วยให้โทรศัพท์เขาโทรหาคุณแม่แล้วคุณแม่ก็ติดต่อกับเขาด้วย
ครับ
ที่แท็กซี่ค่ะ
ครับผม หลังจากนั้นก็ไปขอความช่วยเหลือจากทาง
เอ่อหลังจากนั้นน้องสาวก็ได้ติดต่อไปขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิท่านปวีณาค่ะ
ครับผมอ่ะพี่พี่ถามน้องบีบ้างน้องสาวเอ่อตอนนั้นพอรู้ว่าพี่สาวถูกกระทำแบบนี้ตกใจไหมฮะน้องบี
ตกใจค่ะ
ครับผมไปพาพี่สาวไปหาคุณปวีณาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
พี่สาวอีกคนติดต่อให้ค่ะท่านนั้นก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ
ครับ
เพราะว่าทักหาท่าน เพราะว่า หนูเห็นพี่แล้วหนูก็ตกใจนั่นแหละก็เลย ทำไมเป็นเวรกรรมอะไรของเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เห็นบอกคุณปวีณาเนี่ยส่งตัวไปอยู่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วยังไงต่อฮะพอชายคนนั้นเขาพอพอคุณหนีไปเขาติดต่อกลับมาอีกไหมลูกเอเขาติดต่อมาไหม
เอ่อตอนแรกหนูจะอยู่ในห้องรวมนะคะรักษาห้องรวมแล้วทีนี้เอ่อเขามาถึงโรงพยาบาล
เขามาเลยเขารู้ได้ไงว่าเราอยู่ที่นั่น
หนูไม่ทราบเหมือนกันค่ะแล้วท่านปวีณาท่านก็เลยได้ประสานกับผอ.โรงพยาบาล ว่าหนูอะโดนตามตัวอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะแล้วท่านก็เลยประสานกันว่าให้หนูเข้าไปหลบอยู่ในห้องส่วนตัวอีกห้องนึงเพื่อที่ไม่ให้เขาห้องสามารถล็อกได้เพื่อที่ไม่ให้เขารู้ว่าไม่ให้เขาเห็น
ครับ
ค่ะเพราะห้องรวมคนเข้าออกได้
แฟน แฟนน้องชื่ออะไรครับ
เต้ค่ะ
เต้
บูรพา
ชื่อจริงเต้บูรพา
ค่ะ
นะนายเต้บูรพานะครับอ่ะโอเคผมขออนุญาตถามทาง พี่แก้วละพี่แก้วเรื่องราวทั้งหมดที่น้องพูดเนี่ยมันโอ้โหมันมันเกินความรู้สึกของมนุษย์ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ด้วยนะฮะหลายคนอาจจะตั้งคำถามว่า
ครับ
ทำไมถึงทนอยู่ทำไมถึงทนอยู่ตั้งสองปีอะไรเงี้ยผมขออนุญาตตอบแทนที่ผมถามแกแล้ว
ครับ ครับ
แกบอกว่า รัก คือรักผู้ชายคนนี้แล้วผู้ชายคนนี้เนี่ยเวลาที่ไปทำร้ายร่างกายเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเธอจะเลิกปุ๊บผู้ชายคนนี้จะกราบเท้าเธอ
อืม ครับ อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
จะกราบเท้าแล้วขอโทษขออภัยจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกแล้วมันก็เกิดขึ้นซ้ำๆแต่ด้วยความรักที่อยู่ด้วยจนวันหนึ่งเนี่ยสี่วันติดที่เธอถูกซ้อมมาเป็นร้อยกว่าครั้งไม่สามารถมีชีวิตอยู่ด้วยได้แล้วเอาเข็มขัดรัดคอเธอนะฮะเธอเองเนี่ยพยายามทานยาฆ่าตัวตาย
ครับ
ผู้ชายคนนั้นไม่ได้ดูดำดูดีแถมยังจะฆ่าเธอด้วยซ้ำเธอบอกเธออยู่ไม่ได้วันนี้คือเป็นจุดแตกหักที่เธอถึงได้ออกมานี่คือคำตอบของเธอนะครับว่าทำไมเธอถึงไม่ทน
ครับ ครับ
อ่ะ
ผมผมฟังแล้วผมขอแบบมันเป็นการกระทำที่ป่าเถื่อนจริงๆครับพี่หนุ่ม ตั้งแต่ผมเป็นทนายมาร่วมสามสิบปีพฤติกรรมคดีทางเพศมันไม่ได้รุนแรงขนาดนี้
ครับ
นะครับกรณีความผิดที่เท่าที่ผม ดูได้ขณะนี้นี่พูดตรงๆก็คือพยายามฆ่า นะครับความผิดเกี่ยวกับเพศ การที่จะพยายามพาเราไปมีอะไรกับคนอื่นนะครับความผิดของการหน่วงเหนี่ยวกักขังบังคับทำร้ายร่างกาย ทำให้เกิดอันตรายสาหัสคือโทษแต่ละโทษเนี่ยมันเป็นการเรียงกระเรียงกระทงความผิด
อือฮึ
ซึ่งยังไงยังไงผมว่าศาลท่านดูพฤติการแห่งคดีดูถึงรูปถึงผลของผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ผมอยากจะวิงวอนว่ายังไงยังไงเนี่ยน้องต้องไปขอความช่วยเหลือจากสำนักงานคุ้มครองพยานของกระทรวงยุติธรรม
ไปหรือยังฮะ
ไปมาแล้วค่ะ
ไปมาแล้วฮะไปมาแล้วฮะ
ไปมาแล้วนะครับเพราะว่ากรณีนี้เนี่ยตัวของคนร้ายเนี่ยอาจจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานได้
ครับ
ผมก็แปลกใจครับพี่หนุ่มว่าทำไมตำรวจยังไม่ได้ออกหมายจับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยกรณีนี้มันเป็นความผิดที่เห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็ยังไงยังไงก็ตามเนี่ยสามารถที่จะออกหมายจับได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมว่าอยู่ระหว่างการหลบหนี
อือฮึ
และอีกอย่างหนึ่งผมแหมฟังจริงๆนี้นี่ขอพูดพูดจริงๆนะครับว่าคำว่าเมียเนี่ยมันเป็นคำเรียกคำพูดกันมันไม่ได้แสดงถึงความเป็นเจ้าของชีวิตจนถึงขนาดนี้ครับพี่หนุ่ม
อือฮึ
กรณีนี้เนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับกฎหมายของความรุนแรงในครอบครัว ซึ่ง ไม่ได้จำเป็นจะต้องมีการจดทะเบียนสมรส
ถึงจะเรียกว่าครอบครัว
ก็ก็ก็สามารถที่จะดำเนินคดีตามพรบนี้ได้ครับ
อืม
คือพูดง่ายๆคืออยู่กินกันก็ถือว่าเป็นครอบครัวแล้ว
ครับผม
นะครับก็ก็ถือว่ายังไงยังไงแล้วเนี่ยน้องก็ต้องเก็บหลักฐาน เก็บรูปเก็บทุกอย่างไว้เพื่อดำเนินคดีครับ
อืม ทีนี้เรื่องของหมายจับเนี่ยแหละ
ครับ
หมายจับเนี่ยคือทำไมตอนนี้ยังไม่ออกมาเพราะว่ามันยังไปเพ่นพ่านอยู่เลย
ครับ คือคือคือผมเข้าใจว่าตำรวจคงจะปฏิบัติตามตามระเบียบอะไรก็ตามแต่ผมเข้าใจจริงๆนะครับว่ากรณีที่บางกรณีเป็นเหตุอุกฉกรรจ์ เป็นความผิดที่เห็นได้ชัดเป็นเรื่องที่รู้ตัวผู้กระทำความผิดที่อย่างแน่นอนก็สามารถออกหมายจับได้
อืม
นะครับก็เป็นดุลยพินิจของตำรวจไปครับตรงนี้ผมไม่ก้าวล่วงดีกว่าครับ
ครับ อืมฮึอืมฮึอ่าตอนนี้มีสายไหมฮะอ๋อยังติดต่อไม่ได้นะครับอ่าโอเค เอ่อย้อนกลับมาทางนี้ณวันนี้เขาติดต่อเรากลับมาไหมฮะหรือว่า Facebook ของเราเนี่ยที่เขามีรหัสอยู่เขายังเข้าอยู่ไหมฮะ
ตอนนี้เขายังเล่น Facebook หนูอยู่ค่ะ
ยังเล่น Facebook ของน้องอยู่
ใช่ค่ะเห็นเห็นน้องสาวเขาบอกว่ายังเล่น
อ่า
Facebook หนูอยู่
มีการข่มขู่มาอีกไหม
จะมีการพูดเหมือนประมาณว่า จะจะจะเล่าทั้งหมดไอ้ว่า หนูครอบครัวหนูทำอะไร
อ่า
ประมาณนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ครอบครัวกลัวมากใช่ไหมฮะตอนนี้
ก็กลัวค่ะญาติพี่น้องก็กลัวนะ
อ่ะโอเคตอนนี้นะฮะเราอยู่ในสายกับพันตำรวจเอกพีระเดชเจริญเดชนะฮะท่านเป็นผู้กำกับการอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรบางใหญ่นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผู้กำกับครับกรณีของทางน้องเอนามสมมุติเนี่ยนะฮะตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ ทางน้องกลัวมากแล้วหมายจับจะออกได้เมื่อไหร่ครับท่านครับ
อ๋อในในส่วนนี้ครับเราก็ได้เร่งเร่งรัดในการดำเนินการพร้อมที่ออกขอมัดหมายศาลนะครับในส่วนของน้องเองแต่วันที่เกิดเหตุมานะครับตำรวจเองเราก็ได้ประสานกับทางท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางใหญ่นะครับ
ครับ
ท่านก็ให้ให้ความเอ็นดูในการที่จะจัดห้องพิเศษให้ทางตำรวจเองนะครับก็จัดคนไปไปดูในสถานที่ที่เขาเคยพักอาศัยอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของกลางคืนเองเนี่ยเราก็จัดสายตรวจเข้าไปดูแลคุ้มครองเพราะว่าเกรงว่าน้องอาจจะรับอันตรายถ้าถ้าถ้าคนนี้ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งได้ประสานงานทางทางทางพยาบาลนะครับ
ครับผม
ก็ได้แจ้งว่าก็ตอนช่วงหลังก็ไม่ได้เข้ามาแล้วครับ
ครับผมตอนนี้เบาะแสของนายเต้เนี่ยนะฮะนายเต้บูรพาตอนนี้ได้มาบ้างไหมฮะว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ตอนตอนนี้เราติดตามอยู่ว่ารู้สึกจะจะหลบไปทางที่แถวบ้านเกิดนะครับแถวทางกำแพงเพชรนะฮะ
ครับ
ตอนนี้กำลังไล่ติดตามอยู่นะครับแล้วก็เร่งรัดในการออกหมายจับครับ
ครับผมเอ่อเรื่องนี้เรื่องของการคุ้มครองตัวพยานนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับในส่วนนี้เราได้ประสานกับทาง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของของจังหวัดนนทบุรีนะครับผมเรื่องไปนะครับเพื่อให้การคุ้มครองตามพรบคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวนะครับในในส่วนนี้นะครับในส่วนของเครื่องอาญานะครับเราก็มีการดำเนินถ้ามีการจับกุมในการขอหมายจับนะครับในข้อหาทำร้ายร่างกายนะครับแล้วก็ฐาน หน่วงเหนี่ยวกักขังนะครับซึ่งผลผลที่ทางแพทย์ได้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 ออกมานะครับ คุณหมอให้ความเห็นว่าการรักษาไม่เกิน สิบสี่ วันนะครับในช่วงนี้ครับ
เอ๊ะผู้กำกับครับในส่วนของกรณีที่เขาเอาเข็มขัดรัดคอตัวของน้องบีน้องเอเนี่ยมันเกี่ยวกับการตั้งข้อหาพยายามฆ่าได้ไหมครับพ่อผู้กำกับครับ
อ่าฮะ
อ๋อได้ครับเดี๋ยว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 เราก็จะอยากจะประสานน้องเอมาให้การเพิ่มเติมในส่วนนี้เพราะเพราะตอนแรกอ่าเดี๋ยวเราก็จะไปประสานในในประเด็นนี้เพิ่มเติมนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็จะเพิ่มข้อหาเพิ่มเข้าไปครับ
ดีจัง ครับเรื่องนี้ไม่พลาดนะฮะยังไงจับได้แน่นอนนะครับ
อ่ายืนยันครับยืนยันครับเพราะว่าท่านผู้บัญชาระดับจังหวัดทางภูธรตำรวจภาคเองเนี่ยท่านเป็นห่วงและกำชับมาคุณปวีณาก็เป็นห่วงครับประสานผมมาแล้วก็ ให้เร่งรัดจับกุมให้ได้ครับ
โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับท่านครับ
ครับผมครับคุณกรรชัยครับครับผมครับ
ขอบคุณครับท่านครับอ่าอ่ะเมื่อสักครู่นี้เป็นภาพของเอ่อเต้บูรพา นี่นะฮะ เอ่อพี่ผมขอแบบไม่เบลอเลยได้ไหม
เอ่อได้ครับได้
อ่ะผมขอแบบไม่เบลอเลยได้ไหมฮะ อ่ะขอเลยนะฮะ อ่าได้ไหมฮะผมขอแบบอ่ะนี่นะฮะ
ครับ
นี่คือในเต้บูรพานะครับ ตอนนี้เนี่ยตำรวจกำลังตามอยู่นะฮะ ใครเจอแจ้งได้เลยนะครับ เนี่ยนะฮะจะแจ้งไปที่ช่องสามหรือแจ้งตำรวจที่ไหนก็ได้นะครับ นี่นะฮะกำลังหนีอยู่นะครับ อ่ะโอเคครับขอบคุณครับ นี่นะฮะเอ่อน้องครับถ้าวันนี้เต้มากราบเท้าขอโทษอีกน้องเอจะว่าไง
ไม่ค่ะไม่
ฮะ
ให้ ถามว่า ให้อภัยไหมไม่จองเวรจองกรรมก็ให้อภัยแบบไม่จองเวรจองกรรมนะคะส่วนเรื่องกฎหมายก็ให้ทางตำรวจจัดการเลยค่ะ
ครับ
ครับอาการน้องเป็นยังไงตอนนี้
ยังเจ็บไปทั่วร่างกายอยู่ค่ะยังเจ็บใต้ราวนมแล้วก็ขาจะเดินไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ก็ยังเจ็บปวดไปทั้งตัวอยู่
ส่วนดวงดวงตาที่แดงนี้เลือดเส้นเลือดแตกใช่ไหมครับเส้นเลือดฝอยมันแตก
ดวงตา ดวงตาที่แดง มันคุณหมอบอกไม่ได้เป็นอะไรนะคะแต่เขาใช้หมัดทุบทุบเข้าที่ใบหน้าหนูที่หัวหนูมันก็เลยจะหนักตรงที่ใบหูหนูยังหูอื้ออยู่เลยค่ะ
ตอนนี้ยังหูอื้ออยู่นะฮะ
ค่ะไม่ค่อยจะได้ยินเท่าไหร่
อ่ะสุดท้ายอยากจะฝากบอกอะไรที่เป็นอุทาหรณ์สำหรับชีวิตเราแล้วไม่อยากให้คนอื่นไปเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับที่น้องบอกว่าน้องมาเนี่ยต้องการให้เป็นอุทาหรณ์เชิญครับ
ค่ะอยากจะบอกให้ สังคมรู้ทุกคนรู้นะคะว่า เราเป็นผู้หญิง ส่วนเขาก็เป็นผู้ชายต่อให้แบบเรา จะเจ็บจะแค้นแค่ไหนเขาก็ไม่สมควรทำเราขนาดนี้เราเป็นลูกที่มีพ่อมีแม่มาพ่อแม่เลี้ยงมายังไม่เคยทำร้ายขนาดนี้
อือฮึ
แม้แต่ตี ก็ไม่เคย พ่อแม่มีแต่ให้หนูมาตลอดตั้งแต่อยู่กับเขามาไม่มีเงินพ่อแม่หนูก็โอนมาให้ตลอด หนูไม่อยากให้เขาไปทำแบบนี้กับใครอีกถ้าเกิดวันหนึ่งเขาได้ชีวิตใหม่เหมือนหนู
ก็อย่าไปทำใครอีก
ค่ะ
นะครับเรื่องนี้ทนายแก้วอยากจะบอกเลยไหมฮะ
ผมบอกว่าการกระทำความผิดมันสำเร็จมันนับกันเป็นกรรมกรรมอะครับคือคนร้ายหรือว่าใครที่คิดจะทำร้ายผู้หญิงเนี่ยผมว่าอย่าทำเลยเถอะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่ากรณีแบบนี้เนี่ยความผิดมันค่อนข้างรุนแรง
อือฮึ
แล้วก็มันเป็นการกระทำที่ป่าเถื่อนจริงๆครับ
ครับ
ครับ
นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วเดี๋ยวจะติดตามเรื่องนี้ให้จนกว่าจะจับตัวคนร้ายได้นะครับในมุมของพี่ก็คงต้องบอกว่าสำหรับพี่พี่มองว่ารักรักได้นะครับแต่บางครั้ง ความรักมันก็นำทางไปในทางที่ไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่นะครับอยากให้มีสติในการที่จะรักใครสักคนหนึ่งนะฮะเพราะว่าการกราบเท้าใครสักคนหนึ่งไม่ได้หมายความว่า นิสัยหรือสันดานของเขาจะเปลี่ยน
เขาจะสำนึกนะครับอืม
สำนึกเขาอาจจะไม่ได้มีกับการที่ไปกราบเท้าใคร เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ
วันนี้บทสัมภาษณ์ใดที่เกิดว่าพี่สัมภาษณ์ไปแล้วไม่สุภาพหรือทำให้น้องรู้สึกกดดันพี่ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ขอโทษด้วยนะครับขอบคุณนายแก้วครับ